ไปแล้วครับ เดินมาแล้วครับ
อามิ สุปฏิปันโนภควโต
ข้าคิดบ่ดี
ที่อาศัยอยู่ในราชรถแก้วและเรือนหลวง จักหาเมเทพยดาราชที่อยู่ในบ้านนอนและเรือนใหญ่ ตรุวนาคาจงมาประจำราศีให้มีแต่ความ
วันนี้มา ไหว้ขอพรองค์พระญานาคครับ
พร้อมเนาะ
ที่นครพนม
ถ้าเขาพร้อมแล้ว เราท่านทั้งหลายก็จะได้เริ่มพิธีบวงสรวงอันเป็นมงคลครั้งนี้เป็นครั้ง
แต่งชุดแบบโบราณ
ยมภูวนานทานะอมรมาเป็นประ
ใส่เฮือง โอ้น้องข้าจังนบนอบน้อมยอดมิ่งคุณสถานศรีนการวันทาบารมีมากล้น แม้นว่าสาธุชนสอดส่องว่าเนืองน้องห้องเป่าแม่ โอ้น้องอยู่ในเด
ท่านบอกว่าจะข้ามไปยาก เฉพาะจุด เดี๋ยวข้างในจะเอาไป
ยมภูวนานทานะอมรมาเป็นประ
ใส่เฮือง โอ้น้องข้าจังนบนอบน้อมยอดมิ่งคุณสถานศรีนการวันทาบารมีมากล้น แม้นว่าสาธุชนสอดส่องว่าเนืองน้องห้องเป่าแม่ โอ้น้องอยู่ในเด จอมไทยพญาศรีสัตนาคราชสักกายอ ว่าแนวอัญเชิญ เวินแววเวินงาม นาตยานา ลูกหลานเมืองโพสา ใจ ดา สัมมาสัมพุทธัสสะ
สุวรรณนาคา ราช ปู่สุวรรณนาคราช ปู่สุวรรณนาคา ราชปู่สุวรรณนาคราช บังเกิดองค์ทรงธรรม นามสุวรรณนาคมากมนยา นาคาทรงงาม เรื่องลือนามกายา ทรงพระวรกายใหญ่ยางดังทองล่องลอย คอยหวังนาน มานานพันปี มีที่สมพระฤกษ์เสือนมา มาเยอะ มาเยอะ มาเยอะเสินปู่เจ้า มา มาเยอะ มาเยอะ มาเยอะเสินปู่เจ้า มา เสิญเจ้าปู่ สุวรรณนาคา องค์นา คราเสกสรร โหยภัยไม้ทุกข์ให้โมมาน มาลายลานเสื่อมสูญ เดชะบุญมนต์กำนำพา ทรงบุญญานาคา นันต์ เอา ลูกหลานสายาย สุวรรณนาคา สัญญาแม่นหมาย ภพภูมิใดให้ได้ถวยไทย องค์นาคา
อยากได้ไข่ไก่นะครับ เพื่อ
บรบูธาพรเฮืองสองลา บัวละพาสาดส่องนาที่ไหลเนืองนอง